รีบภาวนาเข้าโลกนี้ไม่แน่นอน ไม่รู้ความตายจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ทำความเพียรให้มากกว่าเดิมมีขันติความอดทนให้ยิ่งรักษาใจของเราอย่ามัวแต่ไปยินดีในสิ่งที่มันไม่ ไม่เที่ยง สิ่งไหนที่โลกเขานิยม เราผู้ปรารถนาที่จะพ้นจากโลกไม่นิยมกับเขา คำชมคำตำหนิ โลกเขานิยมกัน เราผู้ปรารถนาหลุดพ้นแล้วไม่นิยมตามเขาสิ่งไหนที่เขานิยมเราไม่นิยมตามเขา เราต้องฝึกต้องหัดต้องประพฤติปฏิบัติภายในจิตใจของเรา ทำอย่างไรก็ได้ทำให้ใจของเราเนี่ยให้ห่างหายออกจากสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยความเศร้าโศกวิปโยคอะไรรำพันน้อยเนื้อต่ำใจนะมันเกิดขึ้นจากความยึดมั่นสำคัญหมายภายในใจของเราเนี่ย ยึดมากเกินไปสำคัญมั่นหมายมากเกินไปสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้ไม่มีใครสามารถจะยึดถือและเอาติดตามไปด้วยได้ ข้าวเปลือกทรัพย์แก้วแหวนเงินทอง ทาสกรรมกรค่ารับใช้ไม่สามารถจะเอาติดตามไปได้ด้วย เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นของที่มีอยู่ในโลก เกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงและดับลงไปอย่าว่าแต่ของภายนอกเลย แม้กระทั่งจิตใจของเราเนี่ยก็ยังแปรปแปรเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวพอใจเดี๋ยวไม่พอใจนะ เนี่ยเราสมควรที่จะหันมาพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาในร่างกายและจิตใจของเราบ้างอย่าถลำลึกไปมากเกินไปให้ความหมายความสำคัญในสิ่งที่เอาไปไม่ได้ถ้าต้องการที่จะหลุดพ้นแล้ว ไม่เสียดายสิ่งต่างๆเหล่านี้นะเพราะของต่างๆเหล่านี้เป็นของที่อาศัยใช้ในขณะที่มีลมหายใจอยู่เท่านั้น เมื่อแตกดับพังทลายสลายลงไปตายลงไปเสียแล้วสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นที่มีอยู่เป็นโมฆะหมดเลย เอาไปไม่ได้เอาติดตามไปไม่ได้ ที่สุดของสรรพสิ่งย่อมถึงความวิบัติที่สุดของสรรพสัตว์ย่อมถึงความตาย เกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงระดับไปนะ อายุอานามของคนอย่างเรามันไม่ได้มากมันไม่ได้ยืดยาวตามสัจจะความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้ยืดยาวเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีนี่นะอายุของคนอย่างเรานะมันสั้นนิดเดียวไม่หายใจเดี๋ยวนี้มันตายเดี๋ยวนี้นะ แต่ว่าอายุของเรานี่มีอายุยืนยาวอยู่เพียงแค่ ลมหายใจเดียวเท่านั้นนะลมหายใจเดียวเท่านั้นนะ ยืดยาวได้เพียงแค่ลมหายใจเดียวเพียงแค่ลมหายใจเดียวนะเหตุฉะนั้นแล้วว่าจงดำรงชีวิตของตนเองตัวเองด้วยความไม่ประมาท ศรัทธาเป็นเครื่องปลื้มใจของคนทั้งหลายในโลกทำใดก็ดีถ้าน้อมนำมาเพื่อปฏิบัติแล้วย่อมนำความสุขมาให้สัจจะมีรสชาติอันเลิศกว่ารสชาติทั้งหลายในโลกบุคคลที่ดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทนักปราชญ์ทั้งหลายสรรเสริญว่าเป็นผู้มีชีวิตที่ประเสริฐที่สุดเรามีความทุกข์ซ้ำๆซากๆเพราะเราต้องการความสุข ความสุขที่เรียกว่าเป็นกามสุข เป็นความสุขที่ ไม่เที่ยง อุปมาเปรียบเสมือนเหยื่อล่อของความเป็นทุกข์ เมื่อเราวิ่งหาความสุขความทุกข์ก็จะปรากฏขึ้นเมื่อเราหยิบเอาความสุขความทุกข์ก็จะติดตามขึ้นมา มันเป็นอยู่อย่างนี้เพราะสุขและทุกข์เป็นของเนื่องอยู่ด้วยกัน เป็นสิ่งเดียวกันขณะที่เราต้องการเราก็มีความทุกข์เสียแล้วขณะที่มีอยู่ก็มีความทุกข์เหมือนกัน เพราะ สิ่งทั้งหลายต่อเรานั้นจะต้องเสื่อมสลายไป ทำการตามเวลา ในการสัมผัสถูกต้องเนี่ย ทำให้เรามีความยินดีสิ่งต่างๆเหล่านี้นะการสัมผัสถูกต้องนี่นะ ทำให้ตัณหามันมากและมันเพิ่มพูนขึ้นได้จึงทำให้เรานี่แสวงหาเกินความจำเป็น อย่างน้ำพังร่างกายก็กินแค่อิ่มดื่มแค่ดับกระหาย นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอใช้อิริยาบถต่างๆให้สมดุลกันรักษาร่างกายรักษาสุขภาพชีวิตของตนเองเนี่ยลำพังของร่างกายมีความต้องการแค่ปัจจัยสี่อย่างเพียงพอเป็นวาระเป็นวาระเป็นครั้งคราวไป แต่ด้วยความต้องการของปัจจัยสี่ที่มันเกินความจำเป็นเนี่ยแหละ ตัณหามันฉวยโอกาสเอาได้เมื่อตัณหาฉวยโอกาสเอาได้แล้วทีนี้ความทุกข์สลายทั้งมวลปรากฏขึ้นคนเราที่เป็นทุกข์อยู่ทุกวันนี้เพราะว่าแสวงหาเกินความจำเป็นฟังแต่ว่าเกินความจำเป็นจนทั้งเกิดความลุ่มหลงว่าเป็นตัวของเราว่าเป็นของของเราเรามีมากเท่าไหร่ความสุขลมเย็นเป็นสุขจะปรากฏขึ้นกับเราเท่านั้นแต่ลืมคิดไปว่าชีวิตนี้เป็นของที่สั้นมากเป็นของที่สั้นมากไม่ช้าไม่นานต้องดับตายสลายลงไปนะ เหตุฉะนั้นนะว่า จึงดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะขยะวยะธรรมาสังขารานิจาสังขารมีความเสื่อมสิ้นเป็นธรรมดาอัปปมาเดนะสัมปาริทาติขอเถิดทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดนั่นเป็นอยู่อย่างนี้เนี่ยนะว่าการดำรงชีวิตของเราที่ได้ประกอบด้วยความไม่ไม่ประมาทนี้ต้องเป็นชีวิตที่มีความรู้หรือมีความเข้าใจในหลักธรรมชาติเป็นอย่างดีคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เราบอกผู้ปฏิบัติหรือยกฐานะจิตของเราให้สูงขึ้นเนี่ยเนี่ยว่าสามารถอยู่ในความทุกข์ได้โดยที่ไม่ทุกข์อีกต่อไปอยู่ในความทุกข์ทั้งหลาย ในโลกนี้ได้โดยที่ไม่มีความทุกข์พูดง่ายๆว่าอยู่ในความทุกข์โดยที่จิตของเราไม่ทุกข์เลย แต่ก่อนที่เราไม่รู้ไม่เห็นไม่ไม่รับทราบไม่ได้ศึกษาไม่ได้พิจารณาภาวนาเนี่ยจะอยู่อริยบทไหนอริยบทไหนนี่ตัณหามาไล่ภาคชีวิตของเราตลอดเวลาได้รับความทุกข์ความทรมานจิตใจไม่ไม่มีที่สิ้นสุด ในความทุกข์ต่างๆทั้งหมดนี้ปรากฏขึ้นภายในจิตใจของเราเป็นอย่างมากทีเดียว ในเหตุฉะนั้นเราต้องต้องรีบขวนขายรักษาคุณงามความดีเพื่อปฏิบัติคุณงามความดีนั้น เป็นสิ่งที่จะนำหนุนนำจิตใจของเราเนี่ยให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขไปได้ในว่าการฝนสติปัญญาตัวเองนี่มีความสำคัญมากจะได้เห็นสภาพทั้งหลายทั้งปวงตามหลักความเป็นจริงแล้วนี้การยึดมั่นสำคัญหมายมันจะไม่เกิดขึ้นภายในจิตของตน นี่จะว่ารักษาจิตของเรา จิตตังดันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้ จิตตังคุตตังสุขาวหังจิตที่รักษาปกป้องไว้ดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้นะ นี่ศีลสมาธิปัญญาทานศีลภาวนานี่สมควรทำให้ถึงที่สุดภายในจิตใจของเรา เพราะนี่คืออริยทรัพย์ภายในสิ่งต่างๆนี้จะนำจิตติดตามจิตใจของเราไปได้หลายภพหลายชาติตลอดภพตลอดชาติและทำให้เราได้รับความร่มเย็นเป็นสุขได้ด้วยนะ เนื่องว่าศีลธรรมนี่แหละเป็นตัวสำคัญที่สุดคนจะต่างจากสัตว์ก็เพราะว่าศีลธรรมแต่ถ้าคนไม่มีศีลไม่มีธรรมจะแล้วเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์ทั่วไป เอารับพรเลยยะถาบริวหาปุราปาริปุรินติ